เป็นกำลัง ว่ามันสิอยู่อยู่เฮาสิเจาะอยู่ฝั่งนี้ กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดสมองสุวรว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางไทยอีกเทื่อหนึง มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยพี่น้องเอ้ย V สอง อีกเช่นเก่าเช่นเดิม เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาทางอ่า บ้านเพื่อนของ น้องดาวแต่ว่ามาเจาะน้ำน้องจ้อยมื้อนี้ ตอนนี้ก็อยู่เฮาอยู่ทางบ้านเฮือนของน้องดาวเนาะพี่น้องเนาะ กะแต่ว่าไปเบิ่งกันว่าสิเจาะหม่องใดเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องถามช่าง อ่าว่าเพิ่นสิเจาะน้ำหม่องใดแล้วเฮาจัง ได้อ่า ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี บัดจุกูทุกคนมื้อนี้น่ะบ่ได้เอาน้องจ้อยขึ้นมาเพราะว่าอยากให้เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นลุงแก้วก็บ่ได้เอาขึ้นมาบ่เวียงมาคนเดียว อ่าลุยเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยจังไดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดจุกูทุกคนเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเก่าเช่นคน เช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะคนละหนึ่งได้หนึ่งแชร์เนาะพี่น้องเนาะคนละหนึ่งได้หนึ่งแชร์เพราะว่าช่วงนี้ก็ยอดวิวก็บ่ค่อยขึ้นเนาะพี่น้องค่อยดีเป็นไดก็ต้องถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเลยไป อ่าพี่น้องเลย มาทางนี้ก่อน อ่าแต่ ฮ่าฮ่า ฮ่า อืม อ่าทางสร้างเพิ่นมาถ่ายกันแต่เช้าเนาะสบายดีเด้อ โดย เอ่อได้ได้ตรวจเบิ่งได้บ่นี่
กลัวแล้วลูกจอเลยเหรอ
ดินเพิ่นมันบ่ได้ฮอดไกลเลย มีแต่นี่ไปหั่นน่ะซื้อดินเพิ่นน่ะอยู่มุงนี่ซื่อ โดย อ่ามุงมุงนี่ได้บ่ มุงใกล้ๆแดนนี่ แม่น เพิ่นห้องน้ำน้องลาวเพิ่นสิเฮ็ดอยู่พุ่นเด้
มันไม่กล้าข้างเนาะ
แม่นอันนี้อยู่หนทาง เพราะว่าห้องน้ำห้องเฮาน่ะสิเฮ็ดอยู่พี่ อยู่ทางอัน ทำได้ทำได้มุงนี้ก็เอามุงนี้แหละ เพราะทางพุ่นมันเป็นทางดังบ้าน แม่นดังบ้านน่ะสิได้เห็นของน้ำเบื้อง
ได้คำว่าหน้าทางหมดเลย
โดย
แต่ว่ามันบ่มีบ่มีเข้าไปตรงหน้าง่ายดอกขนาดบ้าน
โดย แล้วก็สิเอามุงนี่ก็ได้มุงที่ก็ได้เพื่อพออยู่พี่ตั้งเถื่อต่อไปมันจ่อกับกำแพงมายัง
เนี่ยนะมีเพลงมาประมาณเมตรหนึ่ง
โดย
มาปีก็ได้
โดย
ต้องเพราะว่ามันห่างเมียน
ลองลอง ลองตรวจเบิ่งน้ำ ว่ามันมีอยู่บ่
มันก็สิมีอยู่แล้วผมก็มากับเขาได้ใช้อยู่นะ
<laughs>
ก็สี่สิบเมตรเลย
โดยสี่สิบเมตรหั่นแหละ
มันเป็นระหว่างว่าเขตมันจะสายน้ำบ่หลายกะมีส่วน
โดย
เขตสายน้ำหลายบ่เว้าแล้ว
ไผเฮ็ดไผก็อยาก ได้ให้มันร้อยนะมันน่ะ
โดย
มันบ่ได้นะ
คือกันพื้นที่หั้นนะ
อืม มาขวนหูเก่าบ่เมื่อวานนี่
เจาะลงอีก
โอ้เจาลงเพิ่มอีก
มันได้สามมันได้สามได้สามสามสิบเมตรแล้วมันบ่พอใช้
อืม โดยโดย
มันได้ถังหนึ่งเจาะลงบัดนี้
โดย
เจาะลงให้ได้สี่สิบ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็สิมีน้ำแล้วคนก็ตกคือสิมีน้ำอยู่ว่ะ
อืมเป็นไรสาเนี่ยกินได้ชื่อมาอยู่บ่
คือมาได้
อ๋อ เออบอก เบิดเท่าไรซื้อเนี่ยกิน
อ่าซื้อไก่เป็นแสนปลายก็
แสนปลายอ๋อโดยโดยเดี๋ยวเขาจะเอาเงินให้
ที่ว่าที่เด้เนาะ
เอามัน
เก็บไว้ ไป มา บ่เออรถ
เออ
ขึ้นมามันลง
มัน
มาฮอดก็แต่เฮิงติ
เออ
เพื่อ <laughs> เพื่อเล่นขึ้นมาเพื่อไป
เตรียมก่อน
เพื่อไปบอกผู้เจ้าเพิ่นอีกว่าบ่ได้เอาเพิ่นขึ้นมานำเพราะว่าอยากให้เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น
เป็นเป็นอยู่ไสครับ
อยู่บ้านโนนยาง
อย่างคุณดิ้นเพิ่นอยู่ที่บ่
แม่นดินจุ่มข่อยซื้อให้อยู่พี่ เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นหั้นนะก่อสร้างบ้านเพิ่นน่ะอยู่พี่แหละแต่ว่า
ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น
แม่นไปเฮ็ดเฮือนแบบนี้แหละช่วยเดือนนี่แหละ
เออ
โดย
เป็นสร้างเนาะ
โดย
อะไร
คือก็คือสิบ่แพงบ่ได้เนาะแถวนี้
แพงอยู่เลย นี่ไปหาบางคุ้มข่อยเว้าหัน กะ สี่หมื่น
ฮอดลักตัวนั้นบ่
โดย บ่นะนี่นี่ข้างกองดินบล็อกนี่ นี่สิบเอ็ดเมตร <laughs> ฮอดนี่แหละ แต่หัวมาฮอดนี่สิบเอ็ดเมตรไปพุ่นสามเมตร
ฮะ
อย่ามันเข่าบ่ สบายดีเด้อเบาดิ
สวัสดี
โดย ใช้จะมาแต่ทางไหน
มาได้หาเราเจอด้วย
บ่ โอ้
เบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
แม่น
เงินข่อยไปให้มื้อนั้นหั่นได้
แม่นแล้วซื้อข้าวได้ซื้อข้าวแน่แล้วก็จักซื้อช่างของเราเขาแหละ
อ๋อมีอยู่บ่ขายปลาแถวนี่
เจ้าบ่ซื้อมาแต่พ้นเดือมันบ่มีแท้นี่ฮะ
อ๋อพ้นเดือนนะมี
แม่นอยู่พ้นเดือโค้งมาดิ
อ๋อเดี๋ยวบัดไปลงคลิปเดี๋ยวสิซื้อเขามาให้เรา
โอ้ดีดีดี จอด้านน้องจ้อยมันนี่เนาะ
โดย
มึงฮอดเอาก่อนให้มันได้หลายนาที
ฮะ <laughs> อ่ามีแต่ว่าเพิ่นเตรียมมืออื่นจังจ้อหลังตัวนั้นมืออื่น
น้องน้องหล่าบ่
โดย
ใครแม่นเอาโป่มน้ำมาเนาะ
แม่
นี่แหละจะเอาอันน้ำน้องดาวนี่แหละ หาทางมาแล้วน้องน้องดาว
มีคุยหนึ่งครั้ง
มีพุยอยู่บ่
มีคุยกับทางสองหน่วย
อ่า
ทางน้องดาวกระลายอยู่เอาเบิดรถมัน
อันนี้นี่นี่เยอะอันนี้เอาทั้งน้ำมาแล้วได้ได้ลายบทปูนไปเลยนะ
นี่แหละมันจังอัน
ยังไม่ได้เปิด
ได้อ่าฮู้ว่ามันสิน้ำสิร้ายหรือบ่ร้ายก็สิฮู้มื้อนี้แหละ <laughs>
เดี๋ยวคำพักประมาณชั่วโมงหนึ่งสิได้ประมาณทางสองถัง ดาว เพราะว่าหูน้ำมันอยู่มันอยู่ถึง
อ๋อ
หูน้ำมันอยู่สิบหกเมตร
อ๋อ
แต่เธอหูน้ำมันบ่ใหญ่
เกียร์ยังรถเกียร์ยังรถจ้ะ
อืม เตรียมเจาะน้ำน้องเอ้ย อ่าเพราะว่า ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายเนาะเพราะว่าอันเฮาบ่ได้เอาน้องจ้อยขึ้นมานำเพราะว่าอยากให้เพิ่นเฮ็ดเวียกมันจังสิบ่เคิกเวียกเพราะ อ่าน้องก็เฮ็ดงานรายวันแน่ ก็
ครับบ่อันนั้นบ่อยากได้
เราร่วมกันกับลุงแก้วแล้วบ่ได้ นะ
เรื่องก่อนจะตัดว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้ก็ของดินเป็นเองว่าหรือตัวนี้ว่าคือคือคือกัน
อันใด
ดินตัวนั้น
อันนี้เป็นดินของเจ้าของที่ชื่อนี้เป็นลูกชายเพิ่นตุน
เออ
โดย
เป็นสายเงินเจ้านายเพิ่นซื้อ
โดยเพื่อนก็สิเฮ็ดให้เพิ่นคือกัน เฮ็ดแต่ว่าสิเฮ็ดหลังนี้ก่อน ถ้าออกพรรษาแต่ว่าตัวนั้นสิก่อมาแต่พุ่นน่ะสิก่อแอวตัวนั้นก่อน รอออกพรรษาแล้วสิตั้งหลังนี้ขึ้น เดี๋ยวเราเอาอันน้ำของน้องน้องดาวนี่มาใส่ก่อนเดี๋ยวมีแต่ว่า บ่ได้แล้วบ่เวียงสิคิดค่าไฟให้เพิ่นนะพี่น้องเปิดน้ำ อ่า ว่าเพิ่น สิเตรียม เครื่อง หาเบิ่งก่อน
มันเว้าเรื่องอันนี้มัน
ไปแต่กระด้างได้แต่เจ้าของ ของบ้านขาเนาะ
เรากินข้าวกินน้ำ
โอ้พี่น้องเลยเพิ่นสปีดเลย เอ่อ ตู้เชื่อมนี่เอาไปเฉพาะยังใช่ตู้เชื่อมนี่จ้ะ คือมีตู้เชื่อม เรื่องเทือมันหักมันหยังบ่ อ๋อเรื่องเทือเสียมหักเสียมหยังก็เชื่อมเอาเองเลย โอ้โดยโดย พี่น้อง อืมเครื่องมืออุปกรณ์ครบ เตรียม เป็นกำลัง ว่ามันสิอยู่อยู่เฮาสิจออยู่ฝั่งนี้เพราะว่า ทางพี่ต่อไปนี่ มันจะเป็นทางหลังบ้าน ใกล้ๆหัว ว่าทางพุ่นต่อไปมันจะเป็นทางหลังบ้านเฮาเฮ็ดห้องน้ำห้องหยังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็สิแบบว่าพื้นที่ของน้อง น้องจ้อยมันก็บ่ได้หลาย มีแต่สิบเอ็ดเมตรหนึง มีแต่สิบเอ็ดเมตร ไปใส่บางหัน เฮาวัดแทกที่ดินกันมื้อนั้น
เพราะว่า ได้
อ่ะ
ร่างมันโป่งประมาณ
เออ เฮ้ยพี่น้อง เพิ่นคนอุปกรณ์ลง เสียงรถเพิ่นมันสิดังเนาะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ
จะจะเอากัน
อันนี้คุมน้ำ
มันจะได้เงินแล้วขี่ไปส่งเขา
กำลังแต่งคุมมัน
แหว่แล้วว่าพัน
อยู่เส้นอยู่เฮ็ดเชิงกันกับของน้องดาวเนาะขึ้นมา บนเชิงกันเลย เพราะว่าของน้องจ้อยพื้นที่มันบ่กว้างคือของน้องดาว เราสิไปทางพุ่นกับมันสิจ่อกับห้องน้ำต่อไป กับสิเอาไปเบื้องนั้น เช็ดห้องน้ำ
นะเว้นแล้ว
บ่ได้
เดี๋ยวมันน่ะบ่โซฟาปานใดบัด
มันบ่อยากคักนี่แน่เนาะ <laughs> มันบ่อยากคักได้คำว่านั้นหากคำว่าจำเป็นอะดีครับ
จำเป็นแล้วบ่มี
บ่มีอะดีก็ได้ทางได้น้ำบ้านฮะ
แม่น
เพราะว่ามันเบิดเด้เด้
มันบ่ดินเด้
เบิดดินเบิดพื้นที่เด้
แล้วดินบ้านที่เจ้าดินบ้านมันก็พอดีตรงเฮือนนี่สิ
โอ้ยใส่ค่าตกใส่กัน
แม่น ท่านี้คือหน่วยของข่อยภาคน่ะของเจ้า น้ำบาดาลจ้ะ
<laughs> โอ้เจาะเฮียงกันเลยอยู่น้ำบ้านฮะบางเทื่อคันถือบอลได้น้ำอึดหั่นหมอนึงเปิดก้อนน่ะแม่นหมอนึงแล้ว พี่น้องมันเดะแล้วนี่มื้อนี้ ปาด อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องอันนี้คือห้องน้องดาวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยังสิเข้าไปคุยกับน้องดาวอยู่ให้ทางงานบ่าวบอสกับบ่าวดีเพิ่นสัมภาษณ์ไปก่อน ของลาวเพิ่นมาแก้ซองมือ แก้งานเพิ่น แต่ว่าน้ำเพิ่นเปิด ใสแล้ว คุณสิเป็นห้องน้องชายหละเนาะพี่น้องเนาะ น้องชายหละเฮือนสิบสองต้น สิบสองเสา ห้องน้องจ้อยนี่ก็ยังขาดเฮซ้ายนี่ก็ยัง เดี๋ยวต้อง อ่าผ่านตัวนี้ไปก่อน จังค่อยว่ากัน ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ท่านใดที่ว่าอยากจะสมทบหยังเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาหาบ่เวียงได้เนาะพี่น้องเนาะ เวียงเองก็สิอ่า แจ้งรายงาน เอฟ ซี ไปให้ฮู้นำกัน อืม
บ่ได้ บ่ได้คนบ่งัดอันนี้
ใช้ทีมงานว่าสี่คนยังบ่มาบ่
ไปซื้อแก๊ส
ยังไปซื้อ พันแก๊ส
อ๋อ
แก๊สเบิดจะจอดเครื่อง
โดยโดย
มาฮอดแล้วไล่มันเมื่อซื้อใหม่มันเบิด
อ๋อ
จะจอดหัวเจาะหัวเจาะหัก
โดย
อืม
ใช่แค่บ้านเจ้านาบัดแค่มันโคกกูแหละ
แถวไห้ทงไห้ทงนาเนาะ เขามักเจาะ
อืม เออ ไปก็อยากใช้แบบสะดวกสำบายแหล้วไปก็ได้
โดย
แตะกี้ให้ลูกไปตักน้ำก็คือง่าย บัดมาเห็นผู้หนึงจอแล้วโว้ย
ยังดีได้นั่นเดี๋ยวสิบอกเพิ่นเปิดน้ำไปก่อนเปิดไล่ได้บ่น้ำ
อืม
เปิดน้ำให้ในเด้อน้องลาว เปิดน้ำให้บ่าวหน่อย
ผู้ใดผู้ใด เออคือ
แห้งอยู่บ่
ได้ได้ใหญ่จังว่า บ้าบ้า
โอ้แห้งอยู่เนาะ
น้ำจะเด็ดน้ำมาทำอยู่
น้ำยังไม่อยากใส่เนาะ
ยังแล้วว่า
โอ้ยังไม่อยากใส่ อืม ใครได้ขากอยู่มันแห้งอยู่เด้
อืม น้ำทันได้ ไป
โดยสบายดีเด้อ
อ่าสบายดีเด้อ
โดยโดย
บ่ฮ้อนบ่
<laughs> ฮ้อนก็อดเอาอีกแล้วเนาะแต่สร้างเพิ่นยังบ่ฮ้อนเด้ <laughs>
อยู่บ่ได้
อืม เนาะพี่น้อง อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวอัน เพราะว่าเพื่อสิขึ้นมาเพื่อสินั่นมันก็ไกลเติบคือว่านะ ตั้งแต่พี่น้องเอ้ยก็จังอยากให้มันแล้วอยู่ทางนั้นก่อนยังขึ้นมาปักหลักอยู่ทางนี้เนาะ เพราะว่าการที่ว่าเฮาสิแล่นขึ้นมาเฮ็ดพี่แน่แล่นลงไปเฮ็ดผู้แน่มันไกล มีแต่ว่าแล้วเฮือนแม่จอนน่ะจังพากันขึ้นมาเฮ็ดอยู่พี่เลย อ่าก็คือสิล้นเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันสองหลังเด้อยู่พี่เนาะ อ่าทางเฮือนน้องสาลาเฮือนนั่นน้องจ้อย เพื่อสิได้เอาหลังหนึงก็ล้นใช้เวลาล้นพอสมควร เออ แต่ว่าเฮาอัปเดตเบิ่งตอนนี้กำลังเตรียม กำลังเตรียมเครื่อง อุปกรณ์ อืม เออลองเบิ่งลองเบิ่งได้น้องดาวด้วยว่า เพิ่นสิใช้ได้ส่ำใด ฮอดครับเดี๋ยวจักหน่อยบ่เวียงสิออกไปซื้อน้ำแข็งเข้ามา <laughs> โอ้แห้งคักอะดิพอดีสิเต็มนะ น้ำมันเป็นดินแห้เนี่ยนะอันนี้นะ
มันเป็นดินดานอยู่มันทันหากระแสมันทันนั่น
เนาะ
มันเป็น
เริ่มอยากใส่แล้วนะเนาะ
มันจะใส่มันก็ใส่แล้วแหละ
เนาะ พอเปิดออกมาลาย ใครอยู่มันแห้งคักอะดิ กำลังเตรียมพี่น้องเลย เดี๋ยวจะเข้าไปหาทาง ทีมงานอยู่ทางในพุ่น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเทื่อนึงใครจะเอาฮู้บอลเจาะบอลยังไงเนาะพี่น้องเพิ่นถ่าว่าเวียงขึ้นมาเพราะว่าจักสิเอาบอลใด เพราะว่าเจ้าของก็บ่ได้อยู่ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆพี่น้องเอ้ย เออเนาะ ดีใจน้ำน้องดาว ได้ไหลน้ำไหม เออ ไหลก็ไหลรุ่นรุ่นใหญ่เด้นี่เบิ่ง รุ่นใหญ่ไปจัก อืม เสียงหลังอีกอีก <laughs> กลับมาทางนี้จ้ะ บ้านทางเฮือนของน้องดาวพี่น้องเลย <coughs> เออเนาะ ฮ้อนแท้มื้อนี่ ไอ้โรดบ่สบายดีเด้อทีมงาน
เลยสบาย
โดยโอ้ข่อยคิดว่าบ่มีไผมาชุมเจ้าก็มาอยู่มื้อนี้เนาะ
มา
เออ
มีอะไรโทรใส่กันจะแจ้วอยู่
บ่
อืม
โทรบ่ได้หับเลยเพิ่นน่ะ
คือบ่มี
โทรบ่ฮับ
คือบ่มีสายเข้าโทรศัพท์ข่อย
มีสัญญาณบ่
บ่มีสัญญาณนะขึ้นมาแถวนี้ สัญญาณบ่อยากดี
ช่างเว้าใช่ไหม
ใช้บ่บ่อยนะ
อืม
เออ
เพิ่นไปหา ประตูอันก้อนบ่กับพ่อแพะ
ว่าแล้วหาน้องแดงว่า
ยังว่าแหละ
แม่นลีบ่น้องแดงยังขายนานะ
ใช่สิชื่อเอาบ่
ชื่อแล้วก็ถึงเลขเนาะ ว่าว่าแล้วก็ว่าชื่ออยู่ได้กันมีเงินนะ
<laughs> อืม
เนาะ
ซื้อไว้ให้ลูก
มันบ่มีเงินนี่แหละเนาะมันบ่แม่นอันนั้นธรรมดาเด้นาเรา
เท่าไหร่ เขาสิขายเนาะ
น้ำผัวไพ่นั้นตัดคลิปมันจักหน่อยหนึ่งล้มก็เบาท่า
เออ โดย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  ฮะน้องพี่น้อง น้องดาวเพิ่นก็มาเบิ่ง เบิ่งรถน้องดาวใช่ประมาณจะถังอันเจ้าลองเปิดเบิ่งได้
เด้
เต็มพุ้ยแล้ว
ครับเต็มพุ้ยหนึ่ง
อ๋อ บ่เมื่อคืนนี่เจ้าลองเปิดเบิ่งอยู่บ่
ยังบ่ได้เปิดแต่คืนแต่เช้ามาไหนก็ยังบ่ได้เปิด
อ๋อ
ปลาชั่วโมงหนึ่งมันก็สิได้หลาย
เราต้องเปิดเบิ่งเด้อๆแล้วมันจังใส งามนี่
แต่ว่าคอยลองว่านี่หั่น
ใช้นะมัน
ใช่เนาะ
เปิดมาเจ้าน้ำนี่
<laughs> เป็นไอ้กอกตัวนั้นมันหักบ่คือในในอ้ายไปเบิ่ง
ดึงท่อต้องมาใส่ตัวนี้
ดึงท่อมาใส่ตัวนี้
อ๋อ
จะยกโยมไปซื้อทอมาใส่
เลย
โดยโดยโดย
โอ้มีน้ำได้เป็นโยมมันยังขโมย
อืม <laughs>
บ้ายัง
เดี๋ยวก่อนบัดอันเฮาอันนั้นก่อนเนาะแบบว่าสมมุติว่าไฟรับไฟยังเนาะ
เออแม่น
เฮาซื้อมาใส่
โอ้ยไฟดับมันก็เป็นเสียพุ้ยไปมีถังไฟดับมันบ่ดับมันมือดอก
<laughs>
เต็มพุ้ยไปแล้วโอ้ย
ไว้ฉุกเฉินต่อไป
คนโอ้ยคนดำคนสองคนในครอบครัวใช่มันบ่นั่นดอก
อืม
เออว่าในกะลุใหม่มา
คักก็ดีแฮงก็ดี
อยู่นาทีมัน
คักแต่มันแห้งนี่แหละ สัตว์โจโกกออก อืม
เรียนไปซื้อข้าวต้มไปจอบ
เออ
ไปนั่งนอนกิน
กับน้ำแถวนี้มันอยากอันนั้นเนี่ยไปจักเนาะ
ใช้น้ำจะอึด
สายน้ำจะอึดเนี่ยแถวนี้มันอยากสูบ
เข้ามา
มันมันในขันเป็นคือกันแหละแสดงว่าพื้นที่แถวนี้แหละ
โอ้ย บัดติดรถไฟนี่เว้านะเว้ย
อยากใช้น้ำบ่อยากหลายใช้น้ำใหญ่บ่บ่ค่อยมี
อ๋อ ต้องลองเบิ่งเนาะ ต้องลองเบิ่งตัวนี้
ยิงสองสามหน่วยแล้วซ้ำกันหมดนี่
โดยโดยแต่ว่าตัวนี้เฮาก็
พื้นที่ตรงนั้นเป็นแนวนี้
พุ่นแหละบัตรบัตรเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังพุ่นน่ะจังสิได้ซื้อมาโยน เพราะว่าสิโยนไว้ก็ยามมันเสีย
บ่บ่เฮ็ดก็ได้แบบนั้น
ตัวใด
<laughs> ได้นี่
เฮ็ดก็
อันนี้ไฟไฟไฟทางนี้บ่ไฟนี่
พอแต่ได้แต่ชื่อมัน
ตัวนี้ไฟล่างนี่ไฟล่างนั่นก็อยู่ได้ตัวนะ ให้ท่านเอาไป โดย
มีแต่สิใส่
ลงไฟลงยางไว้แล้วนี่พี่น้อง
มีแต่สิใส่โยมมือให้คือของน้องดาวคนนี้
โดยโดยอ่าใส่หยุ่มมือไว้ แต่ว่าบ้านเฮามันมาแต่ชุมเฮาสิถอดลงเอาใส่เอง
เนี่ย
เออใช้ได้ตั้งก็ได้
ใส่ไรปุ่มคือกันนี่แหละ
ได้ตั้งมันก็
ปุ่มก็ได้
ยาก
ไล่ไล่ตั้งน่ะบัดมันเพน่ะมันเอาขึ้นหลายคนจังได้ ถ้าเป็นลายปุ่มนี่เอาขึ้นผู้เดียวก็ได้
อืม
สองคนซะ
โดย
คันเฮาเฮ็ดระบบเกี่ยวหันเอาก็ง่ายเด้
ตัวอะไร
บ่ลงได้จุ่มฮะ
อ๋อ
เฮาซื้อเกี่ยวผู้แม่มาหัน
เกี่ยวปูแม่
อ๋อ
ลงหันลง
อันนั้นเขาเป็นถอนใจ
เวลานั้นน่ะเฮาถอดขึ้นมาแล้วหันขึ้นหันออกหันออกเนาะมันจะบ่ได้ตัดเนาะ
เออ เออ เออ
โดย น้ำเฮือนน่ะเพสามสามหน่วยหลายๆจุ่มนี่หากแต่ว่าบ่ได้เคยเปลี่ยนเป็นลายตั้งเพราะว่า หนึ่งมาขี้ง้อบัดเวลาเอาขึ้นเอาลง
แม่นเลย คันไปจ้างหมู่ก็แพงเติบเด้อ
แต่ว่าห้องคอยนั่นมันอยากเพดุย้อนว่า น้ำมันเค็มแฮง
โอ้น้ำเค็มเลย
อ่าน้ำเค็มเนี่ยมันสิกัด กัดไหลเฮาอันเฮาต้องเอาขึ้นมาเช็ดมาล้างเรื่อยหั้นนะ
แม่น้ำเค็มมันกัดแก้มันแล้ว
คันคันบ่ มันบ่วิดก็เจ้าดึงขึ้นมาอีกย้อนขึ้นมา บ่ให้มันตั้งดิน
สมมุติ
บ่บ่เคยบ่ได้เอาลงคุงนะ บ่ได้เอาลงคุงมันหัก ลงปล่อยไว้ประมาณสามเดือนนี่ขึ้นมานี่แบบ
กะ
โอ้กล้ามเลยขึ้นเบิ่งแฟบนี่บ่อยากเป็นฟอง
โอ้
มันบ่มีบนทางเฮ็ดนั่นแหละซะ มันก็ต้องได้ใช้ มันเบิดมันสุด
เจ้าต้องใส่หินส้มขาว มันเข้ม
บ่อยู่เลยหินสม
บ่แล้วขาอยู่อ่างพี่แล้ว
มีสิทธิ์อยู่ได้
อ๋อบัดเฮาเอาขึ้นมาอั่นบ่
อืม
โดย
ใส่หินส้มขาวอยู่อ่างเอา
มันจะมีแท่งนะจะเอาขึ้นแท่งแล้วเอาหินสมลงแท่งจังหั่น
อ๋อ ยังบ่ได้เฮ็ดแท่งใช่ อืม
เจ้าเป็นเชื่อมสาย
อ่าฮะ
อืม
เพื่อนมาฮอด
อืม
ถ่าแก๊สบ่
เออ
อ๋อ โดยโดยโดยอ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิขอจบลงไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่า พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดผู้ทุกคนถ้าติดตามเบิ่งตอนผู้ไหนเพิ่นเจาะผู้ไหนพี่น้องเอ้ยค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ นี่บ่เวียงเองก็สิขอจบลงไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุผู้ทุกคนเด้อเนาะ